แนะไม่ได้ไม่ได้ของพี่เอ๋ ฮะ เอาแล้วมาขโมยขนมเปี๊ยะพี่เอ๋กินอีกแล้ว
แบ่งแบ่งให้เขาครึ่งหนึ่งสิง
นี่เขาฝากมาเยี่ยมนะ
โอเค
ไม่ใช่ขนมไข่ หักครึ่งหักครึ่งหนึ่งให้พี่เอ๋ครึ่งหนึ่ง เอาหมดเลยหมดเลย แน่น้าสิงห์นี่ <coughs> มากินของเยี่ยมคนป่วยแล้วนะสิงห์เอ้ย พอแล้วพอแล้วสิงห์กินขนมเปี๊ยะไปชิ้นหนึ่งแล้ว อ้าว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  ส้มก็กินอีก ขนมเปี๊ยะก็กินของเขาส้มก็กินของพี่เอ๋เขาอ้าว ใครป่วยเนี่ย เอาเอาเอานะสิงห์
เดี๋ยวเอากล้องไปถ่ายดีกว่า
ฮะ
ของมวลมั้ง